สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันของวันจันทร์เนาะ แอดก็จะลงให้นะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้ลงนะคะ พวกนี้นะคะเป็นของส่วนมากจะ FC จะชอบเอาไปเล่นสายหุ้นนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีกลุ่มไม่มีแนวทางนะคะ ช่องของแอดนะคะจะไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์ไม่มีเพจ ไม่แปะลิงก์การพนันใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไปเจอที่ไหนก็แท็กแอดหน่อยนะคะแอดสิไปลบค่ะ เพราะว่าบางทีเขามาแปะลิงก์อะไรอย่างนี้นะคะ บางครั้งมันอาจจะผ่านระบบมาได้นะคะ แต่ส่วนมากนะคะเขาจะแอดเห็นนะคะ บางครั้งจะเหมือนจะไม่ค่อยได้ผ่านระบบเขามานะคะ เพราะว่าแอดตั้งค่าไว้นะคะ เอามาดูกันนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนาะทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนเสียงเบาไหมเนาะนะคะแอดก็ไม่มีแรงนะคะ ทุกคนไข้ทับฤดูค่ะไข้ทับฤดูแล้วก็ไมเกรนค่ะ เป็นเมนทีไรชอบเป็นไมเกรนเนาะไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ปวดหัว ได้กินไอติมแฟนซื้อไอติมมาให้กินค่ะ ก็เลยดีขึ้นหน่อยนะคะ กินน้ำหวานอะไรก็ไม่ค่อยดีนะคะ มันเป็นยังไงไม่รู้เนาะมันสิว่าปวดหัวมันก็บ่แม่นมันเจ็บหัวน่ะแหมสิว่าปวดมันก็บ่แม่นแหมค่ะ มันก็ปวดอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหั้นปวดแบบเจ็บๆนั่นแหมเจ็บเจ็บเจ็บหัวค่ะ มันเป็นเจ็บๆมันบ่แม่นปวดธรรมดาปวดหัวซื่อๆเราก็สิปวดปกติเนาะโอ้แฟนแอดบอกว่ามะเร็งระยะสุดท้ายว่าซั่น <laughs> เอาไม่แน่นะคะ ไม่แน่ในหัวสมองของเราสงสัยต้องได้ไปตรวจแหน่จักหน่อยเนาะคิดเลขหลายนู่นนี่นั่น มันอาจสิเป็นก็ได้โรคภัยไข้เจ็บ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 หัวเป็นดู๋ๆค่ะแอดลองไม่กินยานะคะ ทุกคน ลองไม่กินยาลุกไม่ขึ้นเลยค่ะ ก็เลยกินยาเข้าไปนะคะ4เม็ด2เม็ดเอาอยู่ค่ะ กินไป4เม็ดนะคะ ทุกคนถึงลุกขึ้นมาได้นะคะ ลุกขึ้นมานี่ แต่ก็ยังเจ็บหัวอยู่ค่ะ มันเป็นตึงๆหัว มันสิว่าปวดก็บ่แม่นมันเป็นเจ็บ ก็เลยมาทำหวยให้ทุกคนนะคะ อันนั้นก็ฟื้นค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ทำไว้แล้วก็ปล่อยคลิปออกมาเนาะโอ้ยถ้าไม่เห็นแอดแสดงว่าแอดน็อกเด้อค่ะทุกคน ถ้าไม่เห็นแนวทางเด้อค่ะแอดก็อาจจะน็อกแต่กับน่าสิหายแหละค่ะ มันเป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยนะคะ สงสัยร่างกายเนาะแอดเป็นโรคเลือดจางนำมีแต่โรคแต่ภัยหยังวะเฮ้ยปวดหัวดมยาอยู่ค่ะได้กินไอติมไข้แน่สงสัยเป็นโรคสมอย อ้าว สู้กันต่อนะคะ เสียงเบาไหมเนาะเดี๋ยวจะเจอกันกับชุดสรุปหวยลาวนะคะ เดี๋ยวแอดลงคลิปนี้เสร็จก็เจอกันกับชุดสรุปหวยลาวนะคะ ขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ เน้นและย้ำนะคะแอดไม่ใช่เซียนนะคะ แค่เป็นคนที่ชอบตัวเลขนะคะ ทุกคนชอบตัวเลขชอบเนี่ยแหละค่ะ มากค่ะ อยู่ในสายเลือดนะคะ ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์ ไม่ใช่เซียนบางท่านจะบอกว่า ถ้าเซียนเขาต้องให้น้อยตัวอะไรเงี้ยแอดไม่ใช่เซียนนะคะ แค่ชอบค่ะ ใจมันรักค่ะทุกคน เอียงกะซางเถาะหน้าไม่ให้แต่ใจรักจังสีนั่นบอกมันประมาณนี้แหละค่ะแอดแค่มักเนาะแล้วก็แนวทางมาแบ่งปันทุกท่านนะคะ เพราะว่า ไม่มีใครรู้หวยจะออกอะไรนั่นแหละค่ะ มาดูกันนะคะ ทุกคนลาวเช้าเราก็แตกไปเนาะ9675นะคะ ไม่ได้แตก3ตัวเนาะแอดเจาะเข้านะคะ47 57แล้วก็96นะคะ ดาวของเรานะคะ651นะคะ651แล้วก็16เสียดายนะคะที่65ไปอันนี้เนาะ1มาหมดเลยนะคะ ช่วงนี้เข้าแต่ตัวรูดเลยนะคะ ตัวเจาะไม่ได้16 16 96 60 90 63 93เอียงหวยเฝ้าแอดเลยแอดเฝ้าเฝ้าเฝ้าตอนนี้กำลังเฝ้าเลขบ้านค่ะกำลังบ้าเลขบ้านเลขอันนี้แหละค่ะ บ้ามากค่ะค่ะ <laughs> ใจมันรักค่ะ เอา3ตัวนะคะ แอดเก็บสถิติคร่าวๆให้นะคะ เพิ่งเก็บสถิติใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ12กระดานนะคะ3ตัวเข้า12กระดานเด้อโอ้ยกระดาษแอดคือเมิดค่ะ เหลือสมุดอีกเล่มหนึ่งหรือเปล่าเนาะ เมิดแล้วค่ะกระดาษ เอามาดูนะคะ567นะคะลาวเช้าของพรุ่งนี้นะคะ567เอาอย่าลืมนะจบคลิปนี้นะคะ รอชุดสรุปได้เลยนะคะ ชุดสรุปหวยลาวเดี๋ยวแอดจะทำแล้วก็อัดคลิปแล้วก็สรุปให้นะคะ ได้กันแน่นอนนะคะ คืนนี้ใครที่ยังไม่นอนก็รอรับชมรับฟังนะคะ แนวทางหวยลาวเด้อ567นะคะ57 58 59 67 68 69 77 78 79จับได้เบิ้ลได้หามนะคะ ทุกคนจับได้เบิ้ลได้หามนะคะ เบิ้ลกันเบิ้ลหามเนาะจับได้77นะคะกลับหัวเอาเด้อใครที่จะไปตัวเจาะนะคะกลับหัวเอาค่ะ โอ้ยกลุ่มหัวอะไรก็บ่ได้เจ็บหัวมันคือเป็นเจ็บเจ็บหัวเส้นตุบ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  แอดว่าเด้อ อันนี้บ่เขาเป็นเส้นเลือดในสมองแตกโอ้มันคือจังมันสิระเบิดออกมามันเต้นตุบตุบตุบเอามือไปจับค่ะ แอดเอามือไปจับเบิ่งอยู่หม่องกระหม่อมนะมันเป็นตุบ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  โอ้ เป็นตะบรอดค่ะ โอ้อัดยาไป4เม็ดยังลุกได้ ตับไตไส้พุงข่อยพังหมดละ567นี่เด้อใครที่นี่นะคะแอดจับได้77นะคะ ทุกคนมาดูในตารางนะคะ5706981นะคะ567 569 587 589 767 769 787 789นะคะ ถ้าพูดอะไรผิดก็ดูเอา ในสมุดได้เลยนะคะ ทุกคน วันจันทร์นะคะ วันจันทร์มีเบิ้ลนะคะ มีเบิ้ลมีหามนะคะ ว้าย เอาอีกแล้ว บ่แม่นหวยลาวพัฒนาสิเบิ้ลบ่ค่ะ เพราะว่ามันเบิ้ลทั้งสองสูตรเลยนะคะ ทั้งสูตรลาวเช้าแล้วก็สูตรเล่นทั้งวันนะคะ โอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะคะ ที่หวยลาวพัฒนาจะเบิ้ลนะคะ ทุกคน นี่เห็นบ่ จับเบิ้ลได้นะคะ 11 อันนี้จับได้ 77 อันนี้จับได้ 11 นะคะ เด่นนะคะ 1 2 3 โอ้ มี 3 ข่อยกระสื่นใจเด้ 19 10 11 นะคะ 29 20 21 39 30 31 หวยสวยมากเลยนะคะ ใครชอบอันนี้ก็กลับหัวเอานะคะ แอดจับได้ 11 ให้กันเบิ้ลกันหามกันศูนย์นะคะ จะเขียนว่ากันศูนย์กันเบิ้ลนะคะ แต่ว่ามันช่วง <laughs> มันได้เขียนกันเบิ้ลกันหาม แล้วก็เลยเขียนไปจังซี่ละค่ะ 130 2964 นะคะ 123 121 103 101 923 921 903 901 ก็กลับหัวเอานะคะ 69 อันนี้ก็เป็นเลขธูปที่หลานจับให้ล่าสุดเนาะ 19 10 1112 นะคะ 29 20 26 22 39 30 3132 นะคะ 49 40 4142 นะคะ ไอ้เมื่อวานนี่เนาะ เขาจะไปส่งหลานที่สนามบินกันนะคะ ทุกคน เขาจะไปส่งหลาน เปิดประตูปุ๊บ ไอ้เขียดตะปาดนะคะทุกคน ไอ้เขียดตะปาดที่มันกระโดดใหญ่ๆ เขียดตะปาดนะแม่ <laughs> กระโดดขึ้นรถฟับรถ โอ้โห แอดก็ว่ายังไงก็มาเลขรถแน่เลย ดันมาเลขรถพ่อ 24 โอ้ย อัด 23 บักคักเนาะ แอดว่า หุ้ย จังใดก็มาเนี่ย เขียดตะปาดให้โชคว่าซั่น หา วันนี้มันมา 20 23 นะคะ ฮานอย โอ้ย ออกยากคัก 23 ก็ได้เนาะ แอดว่าจังใดก็มาเลขรถแน่ๆ เลยว่าซั่น โอ้ย แต่เสียดายค่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา แล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ นึกว่าเขียดตะปาดสิให้โชค <laughs> ไม่รู้จะให้วันไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังกับแนวทางนะคะ แนวทางอาจจะไม่ได้เข้าตลอดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ก็ลองหยิบจับไปดูนะคะ ท่านที่ยังไม่มีแนวทางเล่นเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันคลิปหน้านะคะ ชุดสรุปหวยลาวพัฒนา เดี๋ยวแอดไปทำก่อนนะคะ มีหลายชุด 25 คู่ก็ยังไม่ได้เขียนลงเลยค่ะ ไปเลยเด้อ โชคดีจ้า